เรือผมมันโคตรประแดก
เอาน้ำมันแกงนะลงมันสิไข่เนี่ย
น้ำแกงลมมันก็บ่หาย
มันเค็ม
ใจว่าน้ำหมักน้ำหมักกอก
อืม
น้ำขาวอีน้ำ
เจียวอะไรก็กระเดกกระดอเถอะ
จะมาพริกละน้อยพูด
มากินเองบาทเนี่ย
ดูดู ที่แม่ที่แม่
ตะแดกจับหอยอย่างมาจับ
หอยจับ
เขาเนี่ยเขาลิ้นเนี่ยเขากินโลกินโล
ต้มต้มเป็ดบ่ได้ต้มไก่ต้มเป็ด
เขานอน
จุซอยจุ
โดยจุกับนอนเครียดแม่นเดี๋ยวบ่ได้มาอะไรก็มานี่
พอละวงจนเบิดจนแจกเลย
บ่กันนั่งก็นั่ง
เออ
เจ๊น้ำ
ไม่ไง
พักการกินมาเบิดกับเมื่อพักเฮา
เออแมน
เอาห้องป้อพ่อเมื่อวันจะปวดโอบเอง
มันกระโดดเลย
บ่ได้สิคือดวมวยสิไปสู่มันนะ
มาเดี๋ยวจะมากินเลยจ้ะ
ก็ไปนั่ง
มันกินมันอิ่มเอี่ยงแล้วไหมกูจับมึงแล้ว
ใหญ่แล้ว
มาปีกนะลงจะพันปีนี้นะ
เจ้าบอบอกสบะ
สองพันปลายเบี้ย
มาปีกนะ
โอ้ยกินจนอิ่ม
โอ้ยบาดนี้ไม่ใหญ่สิเมื่อก็เด้อดาวบัดนี้
โดยโดยขอบใจหลายเด้อ
แม่สิเมื่อก่อน
ขอบใจละลาย
กินแล้วอืม
ดีไม่แห้งเด้อ
เจริญเจริญเด้อ ให้ลูกให้เลื่อน
ร้อยแล้วคนหาเงินมาให้นะ
ไปดอง
ดอง
โดย
แรงไปว่าสวรรค์นะ
แมลง ไปไป
แม่
ดองอะไรจังหวัดข้าวเมื่อนดองอะไร
ขอบใจละลายแม่อยู่ดีแม่
มามาเยอะกูลืมๆอยู่ว่ะ
จุลูกจุเต้าท่านได้ให้เจริญเดินท่านได้ใจแม่เดินท่านได้ใจถือเด้อ
สาธุ
ไปบ้านน้องเต้มันเป็นพอนะคะ
อืม มีพอไหมฮะ
พอซ้อนมาแล้ว
ไก่
แม่ชอบป้อน
หลังม่วง
แม่ชอบป้อนเลยเด้อ
กูไปนั่งกันมาแล้วกูบอกกูได้กินเขาเว้ย
เดี๋ยวมาย่างไปอ่านคือเดินกินก็ปนก็ปนปลา
ล่างแล้วตื่นมาล่าง
แม่ แม่ลงค่อยก่อนไปยังจึงติดนะ
ลาบไก่ลาบเป็ด
คืนรถเจ้ากันนะคไลหลุดหรือเปล่า
หมดเลยบ่
โอ้ย ข้าวรถ
ไปตักเขาก่อน
บ่คำไปเลย
บ่เป็นหยังเพราะว่า
เอา แข้งของเรามัน
เจดำพ่อ
คือบอกแข้งอยู่นะ
งงแงกงแงกบ่
อืม
บ่มีเจ้าห้อง
เอายายดองกินข้าวเลยข้างในบ่เป็นหยัง
จะลองเอาร้าน
เอาหลาน
ยายดองนะจ๊ะ
จะลองกินเขา
ยายดองข้าวกินได้หรืออุ้มร้านยายดองกินข้าวเด้อ
ดูสิเมื่อเลยบ่
เดี๋ยวจะมาแม่มาจะ
เมื่อไหร่จะต้องอู้บ่ทั้งนอกทั้งนอกบ่บ่
นี่นี่พวกนี้พวกนี้พวกนี้
พวกนี้ได้บ่เรื่อยไปทางไหนวะ
พวกนี้
เรื่อยฮะ
เริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์นะ
มากันนอนดองกันสามคนสี่คนนึงค่ะดอง มันนี่จะไล่เพิ่นนี่ ดองน่ะสองเถื่อสามเถื่อ นอนลงไปละไล่เลยอ้าว
กินกันแล้ว
ก็เลยกินสิกินโอ้โห
โอ้ยพะเยา
บ่หักบ่เห็นแล้ว
อืม จงไว้ให้เล่าเพื่อเรามาตอนสวย
เอาเมื่อจะเมื่อจะให้สร้างแล้ว
ตอนนี้หลับเป็น
ตอนเที่ยง กันว่าสร้างกุไทยก็ใส่ไปบ่ได้ไป
เขาได้
ตัวนี้เป็ดเนาะขวดน่ะ
สร้างกินลาบสิ
เดี๋ยวมาห้างก็อยากจ้างเลี้ยงมาลง
คนละพุ่มดิ มันจะพุ่มกูจะเอาเองว่ะ
เอาแต่ก็สร้างแปลกเออ
อืมยามเจ้า
จะบอกว่าวันนี้
บ่นอนอยู่มือมันเป็น
เจ้าพุ่มเจ้าเอง
มาละมี
บ่เลิกนี่เล่านอนอยู่กระดอง
เห็นแต่บ้านกบ
นั่นนั่นแม่มันเปลี่ยนให้นะก็มา
มันเปลี่ยนกลางมือ
นี่มันได้ตุน
มาเป็นใส่นี่
นอนหมองเก่าหั่นน่ะเนาะ
ตั้งกันแล้วมันยากเลยเนี่ย
แม่ดูจะนอนจากมือ
มีต้องใส่บ่
มันก็มีนั่นนี่
มีต้องกระแสสวยเฮาที่เฮามาใบสวย
สาม สามคืนบ่
ตาเกียว
เกมบ่
ตาเกียวเอ้ย ไอ้นั่นคือพ่อเจ้าใหญ่แล้วบอกว่า
เพิ่นห้ามนี่หัวเด้อ
มันอยากได้นะมันเผ็ดลูก มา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 กินน้ำ
เงินบอกเขาบอก
นั่งลงนั่งลง
ญาติที่ไปฆ่าก็มาบัญหามาปากกระหลังก็มาห้ามไปเบิด ร้านมาเล็กมาเว้ย ที่ไปฆ่าบ่มีหยัง
โอ้โจกเขาให้ปู
ใจขอบใจ
ว่ามันเป็นขวดเรา เรือนะ
คอมเมนต์มาว่าลาบเป็ดลาบไก่เป็นยังไงอร่อยไหม
แซ่บบ่น้องหลิน
ลาบเป็ดเค็ม
ลาบเป็ดเค็ม
บ่ตาบ่
เจ้าใจบอกบ่
น้องไส้ล่ะไม่ใหญ่ต่อยแล้วส่งความเสียงมากคู่กับเป็นยังต่างหาก น้องไส้ว่ามาบ่ได้คือว่าเป็นไข่บ่จ้ะ
แล้วมันขายนอน มันคือว่าอย่างให้นอนเนี่ย
งานเด้อ
มาจาก
บะหมี่ส่งมาความเสียงมากค่ะก็เล่ากันอ่านกันได้
มาจากคุดกันลักหัว พุทธพวกยิ้มแห่ได้หกลัก ลักละสิบบาทหกสิบบาท จุ่มเน่าอยู่
ลักหัวเพราะว่า เป็นไผ่เลย
เขาไปบอกเรื่อง
มาห่วยก่อนนะ
ไปกันเมียมาได้
ขี่รถเป็นนะเมีย
โอ้ยยังไงบ่เป็นเจ็บปอกน้อยนะบ่
จะลงตอนละ
กิโลทางก็ได้ค่าละจิ
ขี่รถได้กับเพขนาดนะพวกนี้นะตีนพีไปจัก
น้องสิดึงอ้ายสิดึง
อาหารก็มีลาบเป็ดลาบไก่ แกงบ่
แล้วแม่มันเกินย่างยังซ้ำไก่
ไม่ซ้ำเลยจอดหัว
กลัว
อันก็จะมาซาเคี้ยวอีกแล้วนะเนาะ
อย่างนี้มันได้ไปเว้นเนาะ แม่แล้วเว้ย
น้ำส้มน้ำหวานบ่ได้แจกซ้ำ ถ้าสิเมื่อละเอาคนละตุ๊กคนละตุ๊ก
บัตรหืน
นับได้สองโลครึ่ง
เขาไปเอา
ประตูโค้งใหม่เหนือมาเนาะ
ก็เอาน้องหนำมากินข้าวหน่อย แล้วก็ปางานมา ผู้แคนหลาน
ถ้าใส่หูแรกบอกพาสว่างมัน
คนนี้ก็
ดังขัดเลยเนาะยาเนาะ ดันดังนี่เนาะ
อ๋อนี่จะข้าวที่ข้าวที่มาปอนได้กิน
ขอขอน้ำเนี่ยทุกหน่อยว่าอันนิดหน่อย
มามามาไม่ใหญ่ก็ไปกินง่ายล้างกระทุ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วแล้ว
มันใจเบิ่งที่กล่อง
มันขึ้นจะไปจะ
อยากโดดด้าน
โอ้ยลากมาเด้อทุกตีนร้านเจ้ามันอย่างหัวสุด
กินน้ำกินเบียร์
โต๊ะ มาทำเนี่ยมันตีนจบใส่จาง เสกเด้อ ไปดึงก้นมันยังบักไก่นะจะมันจะหัวชัก
ผมมาเห็นเขาป้ายมันตายอยู่ในพื้นนะ
ได้เนี่ยถ้าเก็บกินเขาตามสาย
มากแล้วบ่อิ่ม
เยี่ยม
นุ่มไม้ลูกนุ่มมาทำเด้ประดำนุ่ม นุ่มไก่
เลี้ยงเลยเว้ย
เขาก้อยเจียวจะประเด็นนี่มากู
น่าก็เลย
กูก้อยน้ำยัง
ประดำนุ่มเบิด
เข้มอยู่
บ้าตัวแม่มันอาจารย์อาจารย์บอก
นอนมากลายลงมาเลยเนาะมึง มันเหมือนขาวคำเผาไม่ใช่หรอ
เจ้าก่อยจะเป็นปลาควันเลย
ใครเป็นคนก้อยแจ่ว เอา
กู บ่ก้อยแจ่วก็ได้
มันบ่ได้เคยก้อยได้
ก็ได้แบบไปใส่ก้อยนะ
ไปมันเรื่องนั่ง
เรื่องนี้ก็แก้ว
นอนลงแล้วนะกู
มันก็บ่ใช่แบบคนน้อยใส่กันรัดมันงั้นนึงเอาน้ำใส่ เพราะมันนัว ไอ้ที่ว่าเอานอนมาลอย
ใครที่คนเรา
แต่จู้เขานั่นหา
บ่เฉพาะจูช่วงนี้
แต่จู้อื่นอีกวันนี้จู้เขาแค่นั่นหา
ตัวนี้เป็นยังกองหล่อนอยู่ข้างหลังค่ะ
เออหลาย
เรื่องอร่อย
เอามือหนึ่งแล้วเว้ยเอามือสองเอา
เอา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 ไอ้ดึงเลยลูก
หาไปเฮ้ย
เติมแล้วนะ
ผ่อนหานะ
เอาไปโลดเขาออกมาเช้ากับบ้านน้ำมันปลาแหวง
อีจอดอีโม
ยังมา
เอาละเอาให้ให้ให้ด้วยให้ด้วยลูก
เจออนอุมา
อ่อน
เจมานั่น
ไปอีกกูหนึ่ง
ไม่ใช่อ่ะใช่อ่ะ
จ้างเขาว่าหาคน
ครับเจมาตั้งโม
เออ
สี่
จอด
จอดเออหา
มาจุดหวานจุด
จู้หนึ่งจู้หนึ่ง
นี่สามสามคนเนาะคุณยิ่งมดตัวต่อยน้องเตี้ยอีสันกระดูกพก
นี่มันไปหายปูมี
เสียงตี
ไอ้ดึงเอามันไปถ่ายปูมีมาหาเนี่ยเลยเอามาลองกินไหม
ทำมือนักนักตีเออกูจนเทดำเจ๊กระดูกแม่มาให้เลยเห็ดตก
ว่าไปเห็นแต่ว่ามันครบมันจะไปคลองมันเห็นพื้นโอ้อะไรเลยนะครับ
ได้หลับกัน
เป็ดเป็ดอันนี้จะเป็นไก่
มื่อนี้นะสร้างมันมาเห็นเพื่อนนะบอกมื่อนี้นะ
ไม่กินนะกินมา
เขาเห็นยังก็ต้องติดอยู่
ป้าไว้
เป็ดลายลินดาวเนาะ
ไปเร็วป้าไปเร็ว
ลายอยู่
อืม
คือรอมันห่อนบริวารในไหนครับ
เป็ดตัวนึง
ว่าต้นของ
ตัวนึง
ของ
มาลาบ
ของเมียไหม
ยังผักอยู่
ร้อยนั่นแล้ว
เอา
ร้อยเป็นผู้ชายว่าซั่นผู้หญิงนี่แหละ
มันนอนใส่กลางคืน
มาว่าบ่ให้หัว
เอาเขาคอกเองหรือว่าเอาเขา
ก็นอนแล้วนองเปล่ามา
เป็ดกูน่ะตั้งโมหูมันไปถูกที่ไปไกลมา
โอ้ยแม่เราผ่าไว้ได้
แซ่บนะข้างหลังน่ะ
มามามา มานอนตาป้า
เห็นมันก็ว่าดังนี้นั่นเด้
เก่าโตมาเห็ดเบิด
อ้าวน้ำแซ่บอย่าไป
ให้เจ้านะ
ตายเบิดบ่
เฮ้ย
มาครบ
ใส่เกิบแม่กลัว
ป้าร้านไหนหนู
เกิบก็จนบ่ใส่บัด
เขาเต็มด่านร้านน่ะ
น้ำแซ่บเฮา
ดีโดดีโดดีโดมามา
เขามันกลางหัวเขาน้ำแซ่บมา
โอ้
พี่พี่น้องไว้พอกันใหม่เด้อขอบคุณหลายๆ
ลายดีเนาะ
ยืนนอด